ตื่นมาแล้วก็ต้องกินเนาะ กาแฟดำเหมือนเดิม ร้อนๆอยู่ <coughs> โอ้ย นี่ก็เป็นปังกรอบทำเองเมื่อวาน ไม่แนะนำนะ ไขมันเยอะ นานๆกินทีได้ แต่กินบ่อยๆไม่ดี มีแต่เนยทั้งนั้นแหละ ปังทอดกระทะ บ้านนี้เขาเรียกขนมปัง แต่ว่าวิธีการทำเหมือนกับโรตีบ้านเรา ไม่ต่างกันเลย แต่ไม่ได้ใส่ไข่ โรตีก็จะใส่ไข่ด้วยใช่ไหม กล้องนี้มันไม่ค่อยชัดนะ ไม่เห็นเนื้อมัน กินด้วยกัน เหลือเยอะอยู่